สวัสดีค่ะวันนี้ฟ้าก็จะมารีวิวเป็นพัสดุที่ลูกค้าสั่งของนะคะ ก็มาดูกันเลยนะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ฟ้ามีเสียงสูดน้ำมูกหรือว่าเสียงแหบๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ก็มีคนนึงนะคะ ชื่อว่าคุณกรวีร์นะคะ อยู่จังหวัดชัยภูมินะคะ ก็จะสั่งเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ก็ฟ้าใส่แพ็กเกจให้แล้วนะ สตรอเบอรี่อยู่ในแพ็กเกจนะคะ นะ แล้วก็สั่งเป็นหมูนะคะ ใส่แพ็กเกจสีเขียวนะคะ สั่งเป็นเป็ดค่ะ เป็ดน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็สั่งเป็นบันดิสนีย์นะคะ เป็นเอ่อหน้าหมีพูนะคะ ก็มีสติกเกอร์ด้านหลังนะคะ พอมี ball chain แล้วก็มีลายเส้นนะคะ แต่ฟ้าไม่มั่นใจว่าลายเส้นอยู่ตรงไหนนะคะ
ด้านหลัง
นี่นะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูนะคะ หมูใส่กางเกงในนะคะ เป็นตัวสีน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ แบตจะหมดแล้วนะคะแบบต้องรีบรีวิวนะคะ นี่นะ น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีของแถมให้นะคะ เป็นตัวนี้นะ เป็นบันเลิฟนะคะ สีชมพูค่ะ ใส่แพ็กเกจให้ด้วยนะ โอเคนะคะ ก็พัสดุอันนี้นะคะ ฟ้าก็จะจัดส่งให้ในวันพรุ่งนี้นะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ